สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับปอแล้วก็
พี่เดฟครับบกเดฟครับนินิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วค่ะ นักเลงมอเตอร์ไซค์นะคะแน่นอนค่ะ
ครับผม
วันนี้ปอนกับพี่เดฟนะคะ ก็อยู่ภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบมหกรรมยานยนต์เพื่อขายวิถีใหม่ค่ะ
ครับผม
และตอนนี้
ใช่แล้ว
เราก็จะพามาดูรถจักรยานยนต์ในฮอหนึ่งศูนย์ห้าเช่นกัน
ครับ
พี่เดฟค่ะ วันนี้เราพามาดูค่ายไหนดีคะ
ค่ายรถจักรยานบิ๊กไบค์ SUZUKI ครับ
SUZUKI นั่นเองนี่นะคะด้านหลังของปอน
ใช่ครับผม
แน่นอนว่าขนมาหลายรุ่นเหมือนกัน
หลายรุ่นครับ
แล้วก็มีทั้งโปรเฉพาะภายในงาน Big Motor Sale ด้วยหลาย
ใช
ๆ คน่ที่กำลังใครที่เป็นคอ SUZUKI ไว้อยู่แล้ว
สาวกโซ
เออสาวกซูอยู่แล้วนะคะ
สาวกโซใช่
วันนี้รอติดตามได้เลยเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะมีคอมเมนต์มาว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะพามาดูซูสักที
ครับ
วันนี้ปอนกับพี่เดฟจัดให้แล้ว เดี๋ยวจะ
ใช่
ไล่เลียงแต่ละรุ่นเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีโปรอะไรบ้างแต่โปรกับที่ที่พี่เดฟกับปอนบอกเนี่ยเป็นโปรในงานเท่านั้นเลยหรือว่าใครที่ดูแล้วแบบ
ครับผม ใช่
อยากจะมาสอบถามพี่อยากได้โปรนู้นอันนี้ขออะไรติดต่ออะไรเพิ่มเติมอันนี้ หลังไมค์มาที่บูธได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ มีพนักงานมีเจ้าที่รออยู่แล้วครับให้ความอำนวยความสะดวกครบครันแน่นอน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่างแน่นอนมาในงานเนาะ New Normal ค่ะ ทุกคนต้องใส่แมสด้วยแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ
ใช่ ครับ ครับผม
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรก
ตัวไหนดี
กระเถิบไปด้านนี้ดีกว่าพี่เนทเดี๋ยวเราจะไล่
อ่า
step ไปตั้งแต่คันแรกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆสำหรับรุ่นแรกค่ะ
ใช่ครับ จัดไป
จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์
ใช่ครับผม
อาร์ พัน อาร์ ก็เป็นพี่ใหญ่ป่ะใช่ไหมคะ
เป็นรหัส เลสซิ่งเลยนะครับใช่
racing แบบสายซิ่งเลย
ใช่ครับ
รุ่นนี้อะไรยังไงบ้างดีกว่าพี่เดฟ
ก็จะเป็นในส่วนของขุมพลังเนี่ย
ขอยืนฝั่งนี้
พิกัด หนึ่งพัน ซีซีครับนะก็แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
SUZUKI ก็ไม่เป็นสองรองใครเรื่องความแรงความจัดจ้านในส่วนของอัตราเร่งแล้วก็การตอบสนองที่เร้าใจครับ
ค่ะ
บอกเลยนะ
นี่ก็เป็นพี่ใหญ่
ดีไซน์ภายนอกก็สไตล์ racing อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
สปอร์ตรู้รู้จักกันดีนะครับตรงนี้
ถูกต้อง นี่เป็นคร่าวๆเป็นแบบนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เนาะใครที่แบบอยากได้เป็นแบบสายซิ่งซิ่งอันนี้ก็ได้มาดูได้
ถือว่า ใช่ครับ ครับ
นะคะ บอกโปรโมชั่นเลยดีกว่าเฉพาะภายในงาน
อ่าจัดไปครับ
Big Motor Sale ปอนเชื่อว่าถ้าทุกคนที่ดูคนที่ดูเนี่ยก็ต้องอยากรู้ว่าโปรมันเป็นยังไงนะคะดูแล้วถ้าโปรมันโดนใจรีบขับมาเลยนะ
ใช่ รีบมาเลยครับ
สำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์ รุ่นนี้นะคะ คุณจะได้ gift voucher ถึง ห้าหมื่น บาท
โอ้โหเยอะนะ
ได้ยินไหม
ห้าหมื่นบาทครับผม
ห้าหมื่น บาททุกคนได้ gift voucher ห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้จะ
ครับ อ่ะ
ห้าหมื่น บาท แล้วก็
ใช่
ฟรีนะคะ ค่าจดทะเบียนพรบนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่ง บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
โอ้โห
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ให้ไปอีกทุกคนสุดคุ้ม
ถือว่า จำเป็นนะไอบริการนี้สี่ชั่วโมงช่วยเหลือสี่ชั่วโมงเนี่ยครับ
ใช่แล้วค่ะ ใครสนใจแวะมาดูได้สำหรับรุ่นนี้แล้วก็รุ่นอื่นๆอีกด้วย อันนี้เป็นพี่ใหญ่แล้ว
ครับ พี่ใหญ่
กระเทิบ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 
<laughs> กระเทิบกระเทิบ
เข้าไปสิ
อ่ะจัดไปเลย
กระเทิบกระเทิบกระเทิบมารุ่นนี้ค่ะพี่เดฟรุ่นอะไรเอ่ยสำหรับรุ่นนี้
จีเอสเอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ครับปอน
เอส เจ็ดห้าศูนย์สำหรับรุ่นนี้ต่างกันยังไงคะ
ครับ ก็จะเป็นขุมพลังเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีใช่แล้วก็เป็นรถ
เครื่องยนต์ด้วยค่ะ
Naked Bike หรือ Naked Sport นะครับ
ค่ะ
จะไม่มี fairing นะครับคือให้
อ๋ออันนี้เขาจะมี fairing อันนี้ก็จะ
ดูโฉบเฉี่ยวดูใช่ ดูเร้าใจดูแบบให้อารมณ์สปอร์ตเช่นเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าไม่มี
นี่
fairing มาแบบ
ขางๆอืมก็จะพอมี
สำหรับคนที่ไม่ชอบ้เนาะอ่า
fairing มันก็จะออกดูทรงแบบ
ครับ
สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนี่ก็จะรู้สึกว่าสามารถขับขี่ได้ตามท้องถนนได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ ใช้งานทั่วไปครับจะลงสนามก็ได้จะขี่ในเมืองก็ถือว่าได้เช่นกันและรวมถึงการออกทริปท่องเที่ยวก็ได้นะครับ
ค่ะ นี่
ตัวนี้
ก็คือเครื่องยนต์ถือว่าไม่ได้น้อยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่
ก็ถือว่าไม่น้อยนะก็ถือว่าแรงอยู่นะคะ
ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งครับผมอืม
โปรเขาก็แรงเหมือนกันไม่ใช่
อ่าโปรดีกว่า
ไม่ใช่ว่าแค่เครื่องยนต์หรือว่าซูเขาแล้วแรงอย่างเดียวนะคะ โปรก็แรงเหมือนกันสำหรับโปรในงานนะคะ
ครับ
อันนี้จะได้ gift voucher ยิ่งอันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน
อ่ะ
อันนี้ ห้าหมื่น สำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้ gift voucher ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะ
ครับผม โอ้โห
ใครสนใจนี่มีให้เลือกเปรียบเทียบหลายหลายรุ่นมากนะคะ
อ่ะ
ใครชอบรุ่นนี้กำลังเล็งเล็งรุ่นนี้อยู่ก็สามารถมาดูกันได้เลยค่ะ
ยังไม่จบเท่านี้ยังมีอีกยังมีอีกยังมีครับ
ยังมีอีกเหรอ อุ้ย ก็ไปสิไหนไหนพาบอลไปหน่อย
บอกเลยพี่อ่ะจัดมาโอ้นี่เลย
ก็เถิบมาอันนี้จะเปลี่ยนเขาเรียกว่า V-Strom นี่เขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม V-Strom
หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที เอ บี เอสค่ะสำหรับรุ่นนี้
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถจักรยานยนต์สไตล์แบบลุยๆเนาะ
แนว touring adventure ครับ
ขับออกทริป
ท่องเที่ยวใช่
ขับสบายๆ นั่งสบาย
ออกแบบกึ่งกึ่ง on-road ได้นิดหน่อยครับก็ถือว่าไปได้นะครับท่องเที่ยวทางไกลเนี่ยข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคหรือบางคนอาจจะขี่ข้ามประเทศก็ขี่ได้
ค่ะ อุ้ย
ถ้าคุณขี่ไหวขี่ได้ครับ
ถ้าถ้าถ้าตัวคุณไหว
ใช่ไหว
รถเขาก็ไหวอ๋อ
ผมว่าใช่ผมว่าไหวอยู่แล้วนะครับ
นี่เท่มาก
ถือว่าเป็น ในส่วนของเป็นล้อซี่ลวด
นี่นะล้อเขาจะอ๋อปกติจะเป็นล้อเป็นล้อแบบนี้ล้อแม็กอันนี้จะเป็นล้อซี่ลวด
อ่า ล้อแม็กใช่ครับ ใช่
พอล้อซี่ลวดมันจะมีความแบบยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น
ยืดหยุ่นได้นิดหน่อยทำให้ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับสำหรับ
นี่ขับแบบ
บางเส้นทาง
ถนนอาจจะมีแบบขรุขระนิดหน่อยก็จะยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ก็ให้ความคลาสสิกด้วยสำหรับล้อซี่ลวดนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที เอ บี เอส รุ่นนี้นะคะ จะได้ gift voucher ถึง สามหมื่นห้าพัน
อือหื
บาท แล้วก็ยังฟรีในเรื่องของประกันภัยอีกด้วยนะคะ
อ
แล้วก็ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบค่ะ
ครับ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสำหรับรุ่นนี้นะ ใครที่เป็นสายแบบอยากได้เป็นแบบออกทริปหรือว่าขับลุยๆหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็มารุ่น V-Strom รุ่นนี้ก็ได้ มีให้เลือกหลากหลายมาก Naked ก็มี
ครับ
Naked แล้วก็สปอร์ตก็มี
สปอร์ตก็มี adventure ก็มี
มีอีกอีกอันนึงปอนแอบเห็น
ครับโอ้ย
แบบ ชายตาปอนมันมองไปเห็นนะคะพี่เดฟ
ชายตาชายตา
ชายตาปอน
ชายตา
นี่นี่อันนี้รุ่นอะไรเอ่ย
นี่ Burgman สี่ร้อยครับผม
นี่อันนี้ก็จะเป็น
Burgman
ยิ่งใช้งานได้เลยอะเอาง่ายๆเนาะ
สบายครับ
ขับใช้งานในเมืองขับขี่ใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่เป็นแบบ
เป็นตระกูลเหมือนว่าเป็น big scooter ครับใช่
ใช่ไหมเป็น big scooter ขอดูหน่อย
สุภาพสตรีก็ขี่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่คือรู้สึกว่าสามารถคิดว่าถ้าเป็นผู้หญิง
สุภาพบุรุษก็ขี่ดีนะครับ ครับ
มันคันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไป
ใช่
สำหรับผู้หญิงคิดว่าผู้หญิงนะก็ยังสามารถทรงตัวได้นี่
ขี่ได้ครับใช่ ซึ่งจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีการขี่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายมากมีออกทริปมีท่องเที่ยวทั้งสุภาพ
อืม Big Scooter อ่ะพี่เดฟ
บุรุษและสุภาพสตรีใช่
Big Scooter เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลับ เป็นกลุ่มของเขาใช่ไหมคะ
มีครับใช่มีมีครับ
นี่โหอันนี้เป็นแบบที่เสียบกุญแจภายในอันนี้คืออะไรอ่ะ
กุญแจนี่เป็นเบรกมือเนาะเบรกมือ
อ๋อเบรกมือเป็นแบบน
parking brake ใช่ครับ
ี้ โหสวยงาม
อุปกรณ์ความสะดวกครบครันนะครับ
ใช่แล้ว
ทั้งไมค์ดิจิตอลนู่นนี่นั่นให้มาเพียบ
เบาะนั่งอันนี้คนขับคนนั่งสะดวกสบายนะคะสวยงาม
ใช่ ครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ
ขับบิดอย่างเดียว
ใช่บิดอย่างเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องสับเกียร์บิดอย่างเดียวเลยง่ายๆขับง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นฟรีประกันรถหายแล้วก็ฟรีในเรื่องของทะเบียนแล้วก็พรบด้วยค่ะพี่เดฟนะคะใครสนใจรุ่นนี้เป็น
ครับผมใช่ ครับผม อือหือ
Big Scooter เนาะอย่างที่บอกว่ามีให้เลือกแบบหลากหลายมากมีทั้งแบบสปอร์ต naked นะคะแล้วก็มีเป็นแบบคล้ายๆ
ครับ
touring เนาะ
adventure เนาะ
adventure ลุยๆหน่อยนี้ Big Scooter ก็ขนมานะคะในแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือจะโปรจะแตกต่างกันออกไปใครสนใจวันนี้แอบเห็นเบี้ยงข้างกระซิบมาอยู่ใครสนใจรีบมาเนาะ
นี่ Big Scooter ใช่ครับ ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
นะคะโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะภายในงาน Big Motor Sale แบบนี้เท่านั้น
ในบูธเนี่ย Suzuki Super Bike นะครับในหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละ
อืม เดินมาตรงปุ๊บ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 อยู่ซ้ายมือ
ครับผมใช่
นะคะอยู่ท้ายๆหน่อยแต่ว่าอยู่เดินเข้ามาเห็นแน่นอน
เห็นแน่นอนครับ
นะคะเดินตรงมาเกือบสุดเลยแล้วก็มองซ้ายมือนะคะจะเจอเลยภายในฮอลล์หนึ่งศูนย์ห้านั่นเองนะคะโปรโมชั่นแบบจุใจมากๆเดี๋ยวเรากระเถิบมาด้านหน้าดีกว่าช่วงที่จะให้ดูบรรยากาศด้านในว่าเห็นไหม
หนึ่งศูนย์ห้าครับ ครับ ครับ
ดูสินอกจากนี้คือมีเยอะมากนะคะใครที่เป็นสายซู
สายซูเขารู้กัน
สายโอ้ยนี่สายแล้วสายซูหรือเปล่า
รู้ครับ
นี่รู้เหมือนกันรู้เหมือนกันหลายๆคนก็รู้เหมือนกันนะคะใครสนใจรีบมาเลยนะคะงานมีตั้งแต่วันที่
สายซูเขารู้กันใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วไปจนถึงวันที่
ครับผม
สามสิบ สิงหาคมยังเหลือเวลาอีกปอนตีไปประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วกันเนาะ
ใช่
นะคะใครที่สะดวกวันไหนก็มาแต่มาภายในวันที่
ครับผม
สามสิบ นะคะ
ครับ
ภายในฮอหนึ่งศูนย์ห้านะคะสำหรับใครที่อยากมาดู
โปรดีๆโปรเด็ดๆแบบนี้ต้องรีบมานะ
SUZUKI นั่นเอง ใช่แล้วนะคะนอกจากจะพกแมสมาด้วยพกเตรียมใจมาได้เลยว่าทุกคนมาแล้วทุกคนจะได้โปรโดนๆอย่างแน่นอนนะคะภายในงาน
ครับ ครับ ครับ
Big Motor Sale สองพันยี่สิบ นั่นเองเดี๋ยววันนี้ปอนกับพี่เดฟขอลาไปก่อนเพราะว่าคลิปหน้าปอนกับพี่เดฟจะไปหาโปรดีๆ
ครับผม มาฝากกัน
มาฝากทุกคนอีกนะคะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ